ถ้ากดสั่งกาแฟแล้วไม่รู้ว่าจะได้อะไร คุณกล้าลองไหม เพราะนี่คือบริการ Coffee Subscription ที่เราจะส่งกล่องกาแฟปริศนาไปให้คุณนะคะ แต่ตอนนี้ลูกค้าของเราเรียกว่ากล่องจุ่มเมล็ดกาแฟไปแล้ว เลือกรับได้เลยเดือนละ หนึ่ง กล่องหรือว่า สอง กล่อง เริ่มต้นแค่เพียง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ แก้วละไม่ถึง ยี่สิบ บาทเองอะแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะ มันไม่ได้จุ่มหรือเป็นปริศนาขนาดนั้น เพราะว่ากาแฟเนี่ยมันเป็นเรื่องของความชอบค่ะ คุณจะได้เลือกว่าชอบกลุ่ม Taste Note หรือว่ารสชาติกาแฟประมาณไหน จะชอบแบบโทนผลไม้ดอกไม้หรือว่าช็อกโกแลต nutty ก็สามารถเลือกได้ค่ะ เหมาะสมกับใคร หนึ่ง เบื่อและไม่อยากเลือกเมล็ดกาแฟเอง สอง ไม่มีเวลามานั่งกดสั่งบ่อยๆ บางทีก็ลืมสั่งอีก สาม ขี้เกียจรอวันเลขเบิ้ลเพื่อเก็บโปรโมชั่น เพราะว่า Coffee Subscription ของเราเนี่ยยิ่ง sub เยอะยิ่ง sub หลายกล่องหลายเดือนเนี่ยก็ยิ่งถูกลงแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะคะ ส่งฟรีทุกออเดอร์อยู่แล้วด้วย และตอนนี้รับบัตรเครดิตนะคะ และนี่ก็คือกล่องกาแฟรายเดือน Coffee Subscription จาก cafnco Coffeemarket นะคะ สะดวกคุ้มค่าและทำให้คุณได้ทดลองเมล็ดกาแฟใหม่ๆได้ทุกเดือนนะคะ ขอฝากบอกต่อไปยังคนกาแฟที่คุณรู้จักด้วยนะคะ